สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับก็พบกับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับวางแผนเทรดนะทองคำแล้วก็คู่เงินนะฮะในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนะสำหรับคู่เงินที่เราจะวางแผนในการเทรดนะครับวันนี้ก็จะมี จี ยู จี เจ นะฮะในช่วงตลาดลอนดอนตลาดยุโรปนะครับนะสำหรับ จี เจ เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะฮะสำหรับในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะเพื่อนๆดูนะกรอบ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีเรื่องของการเบรกนะครับเทรดลงมาแล้วอ่าความชัดเจนของเทรดนะครับนะก็แน่นอนฮะมีเรื่องของการเบรกเทรดเนี่ยนะครับความชัดเจนก็คือแนวโน้มมีโอกาสปรับตัวลงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของนะฮะสถานะค่าเงินนะครับในช่วงบ่ายเนี่ย J นะครับ จี บี พี นะก็อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยแต่ J อ่อนสุดนะครับนะ จี บี พี เนี่ยถ้าอ่อนมากกว่า J เนี่ยจะดีมากนะครับแต่ตอนนี้ J ดันอ่อนสุดในตารางนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับตัว จี เจ เองนะครับถ้าเกิดว่าเรามองจากตัวแรงของกราฟนะฮะแล้วก็ตัวสถานะค่าเงินนะฮะจะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ยมีโอกาส sideway ค่อนข้างสูงนะครับมีโอกาส sideway ค่อนข้างสูงนะถ้าดูจากตัวสถานะค่าเงินนะครับอ่าไม่เกี่ยวกับตัวกราฟนะส่วนตัวกราฟฮะตอนนี้มีสัญญาณ sell ออกมาค่อนข้างหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสัญญาณนะครับอ่ามีการสร้างราคา high ที่ต่ำลงนะครับบริเวณนี้นะครับนะมีการทดสอบราคานะครับ lower high ต่างๆนะครับนะสร้างฐานปรับฐานลงมาเรื่อยๆนะครับส่วนแผนในการเทรด จี เจ ตอนนี้เนี่ยผมก็คงจะเก็บกำไรตรงนี้ก่อนนะครับก็คือบริเวณแนว support ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์เอ่อไม่ใช่สิ <laughs> นะฮะ จี เจ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตรงนี้นะครับนะก็จะต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะครับเป็นกรอบการเทรดแล้วก็การเก็งกำไรระยะสั้นส่วนเขาจะเบรกลงได้ไหมอันเนี้ยแนะนำว่าควรรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะส่วนคู่เงินนะฮะ จี ยู จี ยู เองนะครับตอนนี้อ่าความชัดเจนของกราฟนะครับผมอ่าตอนนี้ จี ยู ฮะมีเรื่องของการสร้างราคา high ที่ต่ำลงคล้ายๆกันนะครับมาในลักษณะของ downtrend นะเพราะว่าเขา breakout แนวเฉียงลงมาได้นะครับก่อนหน้านี้เพราะนั้นแน่นอนตอนนี้ก็คือเป็น downtrend ชัดเจนเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจังหวะของการเด้งขึ้นฟอร์มมาในลักษณะของ Inverse Head and Shoulder เนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับฐานยกตัวขึ้นแล้วก็เป็นการเบรกหลอกนะครับเพราะท้ายที่สุดเนี่ยมีเรื่องของ bearish engulfing นะครับแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับกลบแท่ง Bullish Engulfing ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับตัว จี ยู เองนะครับ ถึงแม้ว่าจะฟอร์มมาดีนะฮะในลักษณะของตัว Head and Shoulder แต่ว่าก็สุดท้ายนะฮะถูกแรงขายเอ่อเขาเรียกว่าเบรกนะครับจนได้นะครับนะจุดที่เขาเบรกก็คือจุดนี้ หนึ่งจุดสองเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับนะสร้างราคาต่ำกว่าแนว entry และก็คือแนวที่เขาเบรกนะครับรูปแบบ pattern นั่นเองอ่าบริเวณนี้สำหรับตัว จี ยู นะเพราะฉะนั้น จี ยู จี เจ ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองเฉพาะตัวกราฟนะครับหลักๆก็คงจะเน้นไปที่การดูจังหวะในการเข้าเด้ง sell ตามนะครับนะในการเข้าเด้ง sell ตามตอนนี้นะครับนะส่วนแนวในการ take profit ถามว่าเด้ง sell เนี่ยเด้ง sell ตรงไหนได้บ้างนะครับเราก็ต้องมาดูว่าแนวที่เขา break supply ล่าสุดเนี่ยตรงไหนนะครับนะสำหรับ จี ยู ฮะแนวที่เราจะเด้ง sell ก็คือบริเวณนี้นะครับอ่าแนวนี้นะฮะจุดที่เราจะ sell ก็คือ หนึ่งจุดสองเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นจุดที่เราวางแผนรอเด้ง pullback แล้วก็ follow sell ที พี ที่โซนไหนฮะ หนึ่งจุดสองหกแปด นะครับแล้วก็โซน หนึ่งจุดสองหกสามศูนย์ศูนย์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกรอบในการเด้ง sell สำหรับตัว จี ยู นะฮะ sell ทำกำไรตามกรอบเป็นหลักนะครับเพราะมีการ break supply ลงมาแล้วนะครับทางที่ดีก็อาจจะรอเด้งนะฮะสำหรับคนที่เน้นเทรดตามจังหวะ pullback นะรอเด้งยืนยันหรือว่าทดสอบแนว breakout ก่อนแล้วค่อย follow ตามตัวนี้ก็จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าคุณกด market order มาเลยนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะ pullback ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะครับจังหวะเด้งของเขานะครับวันนี้ก็จะเป็นมุมมองการเทรดสำหรับตัว จี ยู นะเบื้องต้นมีตัว pin bar นะครับ shooting star doji นะครับแล้วก็ตัว bearish engulfing นะฮะก็ถือว่าสวยงามในเรื่องของการปรับตัวลงเพราะว่าทดสอบแนว supply แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือบริเวณต้านขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ทิ้งตัวมาหลุดแนว supply นะครับสำหรับ จี ยู นะครับเพราะนั้นก็อาจจะเน้นไปที่การรอเด้ง sell เป็นหลักนะครับส่วนตัวน้ำมันนะฮะตอนนี้ปรับฐานอยู่ที่บริเวณ แปดสิบสองจุดหกสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับในกรอบ day ตอนนี้เนี่ยโอ้โห price action สวยนะนะครับค่อนข้างสวยงามในเรื่องของการทดสอบแล้วไม่สามารถเบรกเอาได้แต่ท้ายที่สุดเนี่ยอยากให้ดูในช่วงตลาดอเมริกาวันนี้นิดนึงถ้าเขายังรักษาระดับแล้วก็ยังยังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับสำหรับน้ำมันนะฮะถ้ายังไม่ยืนเนี่ยโอกาสสวิงลงมาตามกรอบเนี่ยนะฮะกรอบของเขานะครับจะอยู่ที่โซน เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยถ้ามองยาวๆเลยนะต้องย้ำว่าน้ำมันเนี่ยอาจจะต้องเบรกหลุดบริเวณแนวเส้นเทรนลงมาให้ได้ด้วยถึงจะถือว่าลงได้แต่ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีจังหวะของการเบรกต้านขึ้นไปได้อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าเขาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแข็งแรงถ้าจะ sell จริงๆนะครับอ่าถ้าจะ sell จริงๆต้องต้องหลุดนะอ่าเอาจริงๆต้องหลุดบริเวณ เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลลงมานะครับนะถึงจะมองว่าลงแน่ๆนะครับนะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าลงมา test demand นะครับแนว แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วไม่หลุดเนี่ยโอกาสเด้งสูงมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น กรอบที่เพื่อนๆนะครับควรจะวางแผนเตรียมรับความเสี่ยงนะครับบริเวณนี้นะครับเตรียมปรับความเสี่ยงถ้าหลุดจริงๆนะฮะหลุด demand บริเวณนี้ค่อยว่ากันนะครับนะค่อย sell ตามลงมาได้นะครับแต่ถ้ามีการเบรกหลุดแล้วเด้ง pullback อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับนะเรื่องของการปรับตัวลงตามกรอบนะครับสำหรับน้ำมันถามว่าตอนนี้ sell แนวต้านที่ แปดสิบสองจุดห้า ถึง แปดสิบสาม ได้ไหมก็ sell ได้แต่อาจจะต้องลดลด lot size ลงหน่อยนะครับให้อยู่ในกรอบที่เพื่อนๆรับได้ก็พอนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับนะส่วนทองคำฮะ เบื้องต้นสำหรับตัวกราฟทองคำนะฮะ time frame เอช หนึ่ง นะครับตอนนี้นะทองคำเนี่ยถ้าดูภาพรวมนะฮะ เอช โฟร์ ก่อน เอช โฟร์ มี Double Top Pattern นะครับเกิดขึ้นแล้วก็มีการ break entry ลงมาด้วยนะครับบริเวณนี้อ่านะครับแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ตัวกราฟยังไม่มี high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าเพราะฉะนั้นสำหรับขา buy นะครับขา buy เนี่ยจริงๆผมอยากให้รอความชัดเจนในช่วงเย็นตลาดอเมริกาเพราะว่าสำหรับทองคำเนี่ย นะครับแนวโน้มของเขายังเป็น downtrend อยู่ถ้าจะ buy จริงๆเนี่ยอาจจะต้องดูว่าหนึ่งนะครับทดสอบบริเวณ demand ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แล้วมี price action เกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้มี พี เอ buy เกิดขึ้นหรือยังนะครับก็ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขา buy จริงๆตอนนี้เนี่ยยังไม่เหมาะในการเข้าไม้สักเท่าไหร่นะครับนะเรื่องของความชัดเจนนะครับ price action ยังไม่มีนะครับแล้วก็เรื่องของนะฮะรูปแบบการกลับตัวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น pattern นะฮะหรือว่าการ break out เนี่ยก็ยังไม่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้ก็ยังถือว่า ยังเอื่อยอยู่นะครับยังเอื่อยอยู่เพราะฉะนั้นแผนในการเทรดทองตอนนี้นะฮะผมให้เป็นโซนเอาไว้เฉยๆนะครับว่า ถ้าเขาลงมานะครับแล้วมี price action เราค่อย buy กันแต่ถ้าลงมาแล้วนิ่ง นะครับยังไม่มีสัญญาณ buy หรือว่ายังไม่มีรูปแบบการกลับตัวใดๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการ break low นะครับนะอันนี้ให้เพื่อนๆเตรียมรับมือแล้วก็วางแผนไว้เฉยๆถ้าคุณเป็นคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยไม่แนะนำให้เข้าเทรดในตอนนี้นะฮะวันจันทร์ด้วยอย่าเพิ่งเข้าเทรดนะครับเพราะว่าความชัดเจนยังยังไม่มีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทองคำนะแนวโน้มหลักยังคงเป็น downtrend ครับ test supply ไม่ผ่านนะครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงมาตอนนี้นะครับกรอบแนว support จะอยู่ที่โซน หนึ่งเก้า เท่าไหร่ฮะ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับนะตอนนี้ก็จะเป็นกรอบ support ของเขานะครับนะถ้าลงมา test แล้วไม่หลุดค่อยดูว่ามีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นไหมเราเตรียมแผนกันนะครับทางด้านของ Bitcoin นะฮะ Cryptocurrency ตอนนี้ เอช โฟร์ เอช โฟร์ นะครับ Bitcoin ตอนนี้ก็เบื้องต้นยังคง sideway นะครับนะหลังจากมี Shooting Star Doji เกิดขึ้นบริเวณซับบริเวณแนวแนวต้านนะครับนะแล้วก็ทิ้งตัวลงมาตอนนี้สำหรับตัว Bitcoin นะครับนะก็แนว support ของเขานะฮะที่มี Price Action Buy นะครับหรือว่าตัวเอ่อ Hammer นะครับนะเป็นแท่งเทียน pin bar ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับตัว Bitcoin นะถ้ายังไม่หลุด สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ยก็อาจจะดูจังหวะในการเข้าซื้อได้ ซึ่งแนวในการเข้าซื้อนะฮะจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับนะเป็นกรอบของเขาในตอนนี้ แต่ถ้าเขาสามารถ break low ได้หลุด สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ก็อาจจะต้อง follow short นะครับนะหรือว่า follow sell ลงนั่นเองนะครับแล้วก็ลงไป take profit ที่โซน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะนี่ก็จะเป็นกรอบในการเทรด Crypto แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรเน้นไปที่การหาจังหวะในการเข้า short sell เป็นหลักนะครับ เพราะว่าแนวโน้มหลักของเขาเนี่ยยังคงเป็น downtrend ค่อนข้างชัดเจนสำหรับ Bitcoin นะครับนะเพราะฉะนั้นการ follow sell นะครับมีน้ำหนักมากกว่านะครับนะตอนนี้สำหรับ Bitcoin นะครับถ้าปรับฐานบริเวณ สองหมื่นหกพัน หรือ สองหมื่นเจ็ดพัน ได้ ตรงนี้มีโอกาสปรับฐานยกตัวขึ้นนะครับในกรอบ time frame สี่ ชั่วโมงหรือกรอบ time frame day เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เพื่อนๆดูให้ดีนะครับนะเอ่อก็อยู่ในช่วงของการปรับฐาน ถ้าไม่หลุดนะครับไม่หลุดตรงไหนฮะ ถ้าไม่หลุดบริเวณ สองหมื่นแปดพัน นะ ตรงนี้เป็น key สำคัญนะครับ เป็นแนวราคานะฮะ higher low นะครับนะ higher low ก็คือบริเวณที่มีการปรับฐานและยกตัวขึ้นนะครับนะหลายๆหลายๆจุดเนี่ย Bitcoin นะสังเกตนะครับมี higher low สูงขึ้น มีการยก low สูงขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าลงปรับฐานแล้วไม่หลุดโอกาสที่ Bitcoin จะปรับตัวขึ้นต่อมีค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูจับตาดู Key Level สำคัญตรงนี้ให้ดีนะครับ แต่ถ้าหลุด สองหมื่นแปดพัน ลงมาได้ ตรงนี้มีโอกาสลงต่อถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ มีโอกาสลงยาวนะเพราะฉะนั้น สองหมื่นแปดพัน เนี่ยดูให้ดีเลย ถ้าไม่หลุดนะครับ buy ต่อขึ้นไปมีโอกาสขึ้นถึง สามหมื่นหกพัน ตามกรอบสวิงนะครับ higher high นะครับ ตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆได้วางแผนการเทรดกันนะครับ ส่วนกู้เงินในช่วงเย็นนะฮะ ยู เอส ดี ซี เอ ดี กับ ยู เอส ดี Swiss franc ตอนนี้ ยู ซี แคด อ่า ยู ซี แคด เนี่ยติดต้านอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการ break out ชัดเจนนะครับ ก็อาจจะดูจังหวะในการ short sell ลงมา take profit ที่ demand zone นั่นเองนะครับ ส่วน ยู เอส ดี Swiss franc ตอนนี้เป็นไงบ้าง แนวโน้มหลักยังคงเป็น downtrend นะครับนะ ตอนนี้มีการ sideway up ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถามจังหวะในการเข้าเทรดตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ หลักๆก็คงจะเทรดทองแล้วก็น้ำมันนะครับ แล้วก็ จี เจ เป็นหลักนะครับ ที่ดูแล้วน่าจะมีจังหวะให้เราได้เข้าเทรดกันได้นะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้อัปเดตมุมมองการเทรดนะครับ ทองคำคู่เงิน บิตคอยน์ น้ำมันกับผมโค้ชเจคุณเจนนะฮะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในกิจกรรม Live สดเทรดวันนี้นะครับนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ